ทนต่อช่วงเวลาอย่างนั้นเหรอ เจ้าหนูนี่น่าสนใจจริงๆ เพียงแต่เจ็ดคำนี้มันดูเหมือนมีเหตุผลอยู่นะ ข้าชักจะสนใจเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ ข้าชอบกินของอร่อยๆ เก็บไว้เป็นอันสุดท้ายเสมอ ครั้งหน้าไว้ข้าจะมาเยี่ยมอีกทีก็แล้วกัน บายบาย จู่ๆก็ไปเลยแฮะ อาจจะเป็นเพราะเขตอาคม นางน่าจะหาประตูทางเข้าไม่เจอละมั้ง ข้าปวดหัวชะมัด ไม่ต้องพูดถึงพวกลัทธิศักดิ์สิทธิ์อาภรณ์ป้องพิรุณ มายามนี้ยังมาเจอกับจอมมารอีก เบื้องหน้าเป็นแค่ขั้นสร้างรากฐาน แต่นางคงซุกซ่อนพลังที่แท้จริงเอาไว้แน่ๆ ตอนนี้ใครจะรับมือไหวอีกล่ะ แอะ อึดอัดจัง ถุงควบคุมอสูรนี่ คืนมันกลับไปได้หรือเปล่า คงได้แต่คาดหวังว่านางคงจะลืมตัวตนของข้าไปก็แล้วกัน เจ็ดปีต่อมา ระดับก่อกำเนิดขั้นแปด แบบนี้จะช้าเกินไปแล้ว หากไม่อาจผ่านระดับเปลี่ยนวิญญาณได้ ก็คงไม่มีทางรับมือกับการโจมตีของลัทธิศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างแน่นอน พอถึงตอนนั้นทุกอย่างก็จบ แจ้งเตือน โจฟานสหายของท่านกำลังเผชิญหน้ากับการโจมตีของลัทธิศักดิ์สิทธิ์อาภรณ์ป้องพิรุณ เจ็ดสิบแปด ครั้ง หยานเทียนตงสหายของท่านกำลังเผชิญหน้ากับการโจมตีของลัทธิศักดิ์สิทธิ์อาภรณ์ป้องพิรุณ แปดสิบเจ็ด ครั้ง โม่จูสหายของท่านกำลังเผชิญหน้ากับการโจมตีของลัทธิศักดิ์สิทธิ์อาภรณ์ป้องพิรุณ แปดสิบเจ็ด ครั้ง ท่านเจ้าสำนักลี่ชิงจือกำลังเผชิญหน้ากับการโจมตีสหายร่วมสำนักได้รับบาดเจ็บสาหัส หือ ลี่ชิงจือ เหตุใดสหายร่วมสำนักถึงโจมตีกันนะ เห็นชัดๆ น่าจะถูกผู้บำเพ็ญระดับก่อกำเนิดของสำนักอี้ชิงตรวจสอบดูว่าคงไม่มีสายลับแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนสิ ข้าหลงลืมเรื่องกวนโยกกังไม่แปลกใจเลย ณ ขนาดนี้หานเจียวคาดเดาไม่ผิดนัก กวนโยกังไม่กล้าที่จะท้าทายผู้อาวุโสสังหารเทพ ด้วยเหตุนี้เขาเลยหยุดคิดที่จะเป็นเจ้าสำนักไปซะแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ละทิ้งความโกรธจึงใคร่ขอเรียนรู้กับลี่ชิงจือก่อนที่จะมาท้าทายอีกครั้ง ท่านอาจารย์คงไม่ได้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม สหายเต๋าท่านอยู่ไหม ข้าขอไปเยี่ยมเจ้าได้หรือเปล่า เอ๊ะ เสวียนชิงจิง นางมาอีกแล้ว เจ็ดปีผ่านไป นี่เป็นครั้งที่สองที่นางคิดมาเยี่ยมเยียน แต่ก็ไม่ได้ผล ไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็เข้ามาไม่ได้ ไม่น่ามีอันตรายกว่าครึ่ง แต่ทว่าหากมีครั้งที่สามเกิดขึ้น และนางไม่ยอมรับเหตุผลขึ้นมา เกรงว่านางน่าจะได้ฉีกข้าพอดี ในที่สุดก็มาสักที ไม่เอานะ ขอร้องท่านละ อย่ากินนายท่านของข้านะ เจ้าไก่หุบปากไป ข้าน้อยหานเจียวขอถามหน่อยว่าเหตุใดสหายเต่าถึงต้องมาที่ปากถ้ำด้วย มีเรื่องอะไรหรือ ข้าคือศิษย์ของเขาอี้จู เสวียนฉิงจิง เมื่อหลายปีก่อนได้พบกับศิษย์พี่ฝ่ายในในสำนักครั้งหนึ่ง รู้สึกตกตะลึงในตัวท่านมากจริงๆ นับตั้งแต่นั้นมาในใจข้าก็แอบมีท่านมาโดยตลอดเลย ครั้งนี้ข้ามาเยี่ยมเยียนท่านโดยไม่รู้ตัว หวังว่าศิษย์พี่จะไม่ถือโกรธข้านะ ความงดงามของศิษย์พี่เกรงว่าใต้หล้านี้คงไม่มีใครเทียบเคียง เช่นนั้นก็ต้องขอบคุณแล้ว ว่าแต่มีเรื่องอะไรอยากจะพูดไหม หากไม่มีข้าจะไปแล้วนะ ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อน ศิษย์น้องมาครั้งนี้ยินดีมอบสมบัติให้ชิ้นหนึ่ง หวังว่าศิษย์พี่จะไม่ปฏิเสธนะ เออ นี่มันอะไรนะ สิ่งนี้คือป้ายจวนเซียนสวรรค์ จวนเซียนสวรรค์เป็นแดนฝึกบำเพ็ญศักดิ์สิทธิ์ของผู้บำเพ็ญเพียรต้องมีป้ายเซียนนี้ก่อนถึงจะเข้าไปได้ หากออกมาจากที่นั่นต่อให้มีคุณสมบัติแย่ก็ย่อมเป็นระดับก่อกำเนิด เจ้าหนูข้าไม่เชื่อหรอกนะว่าเจ้าจะไม่หวั่นไหว อ่า ขอบคุณมากศิษย์น้องจริงที่เจ้าปรารถนาดีให้ข้า แต่ว่าข้าไม่อยากไปจากสำนักอี้ชิง ข้าน่ะตั้งใจจะฝึกบำเพ็ญเพียรอยู่ในสำนักอี้ชิงไปตลอดชีวิต เอ๊ะ ศิษย์พี่อย่ามองเช่นนี้สิ ไม่เป็นไรนะ ที่นี่ยังมีข้าอยู่ นี่น่ะคือกระบี่วิญญาณปฐพี สามารถสังหารผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมขั้นสูงขึ้นไปได้ เอ่อ ไม่เพียงพอหรอ งั้นข้าจะมอบโอสถระดับทะลวงระดับแก่นปราณให้เจ้าอีกหนึ่งขวด เฮ้อ หากไม่พอข้าจะมอบวิชายุทธหลอมกายให้เจ้าอีกหนึ่งเล่ม ทั้งยังเพิ่มวิชาเวทลับสามเล่มให้อีก และก็หยุดเถอะ อันที่จริงแล้วข้าน่ะบรรลุระดับก่อกำเนิดไปนานแล้ว แจ้งเตือนที่ปิดบังบำเพ็ญถูกคาย ก่อกำเนิดขั้นแปด หรือว่าเจ้าจะเป็นผู้อาวุโสสังหารเทพ อืม ความลับนี้แพร่งพรายออกไปจะดีหรือเปล่านะ แจ้งเตือนความประทับใจของเสวียนฉิงจิงมีต่อท่านเพิ่มขึ้น ปัจจุบันเพิ่มเป็นสี่ดาว ข้าเข้าใจแล้ว งั้นตอนนี้สิ่งที่เจ้าต้องการก็ง่ายดาย นั่นก็คือยาปานก่อกำเนิดที่จะสามารถช่วยเพิ่มตบะให้ท่านกลายเป็นระดับเปลี่ยนวิญญาณได้ ขวดเดียวคงไม่พอสินะ หากไม่พอข้าจะเพิ่มให้อีกหนึ่งขวด อะไรกันเนี่ย สุดยอดชะมัด ศิษย์น้อง นี่เจ้ามีที่มาที่ไปยังไงเนี่ย ตัวตนข้าหาได้สำคัญไม่ แต่ศิษย์น้องคิดอยากต้องการเป็นคู่บำเพ็ญเพียรของศิษย์พี่ ไม่ทราบว่ายินดีหรือไม่ เจ้าสามารถนำของล้ำค่าออกมาได้เยอะเช่นนี้ นับว่าไม่ธรรมดามากนัก มิทราบว่าพอจะช่วยพวกเรารับมือกับลัทธิศักดิ์สิทธิ์อาภรณ์ป้องพิรุณได้หรือไม่ ไม่ได้หรอก ข้าน่ะสนใจเพียงแค่ศิษย์พี่ก็พอแล้ว อ่า ว่าแล้วเชียว คิดจะยืมมือจอมมารนี่ดูท่าไม่ง่ายเลยแฮะ หากข้าตอบรับเจ้า ข้าต้องจ่ายสิ่งใดเป็นค่าตอบแทน ค่าตอบแทนก็แค่ร่วมกันฝึกฝนร่วมกันแข็งแกร่ง เจ้าอยากได้หรือเปล่า
แจ้งเตือน เซวียนฉิงจิงต้องการผูกท่านเป็นคู่บำเพ็ญเพียร ท่านมีตัวเลือกดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปฏิเสธเป็นบุรุษผู้บำเพ็ญเพียรไหนจะถูกสตรีใช้อำนาจคุกคาม จะได้รับความอาฆาตแค้นของจอมมารได้รับสืบทอดพลังวิเศษมรรคกระบี่หนึ่งครั้ง สอง ตอบรับ ทั้งสองจะเป็นคู่บำเพ็ญเพียรแปดเปื้อนผลกรรมและกัน จะได้รับความประทับใจในจอมมารและสืบทอดพลังวิเศษหนึ่งครั้ง
ระบบตั้งใจอย่างนั้นเหรอ แต่ละอย่างดูแย่ชะมัด